กระลุกกระลุกกระลุก หนูอยากไปข้างนอก พาหนูไปข้างนอกหน่อย นะ
ก็พาไปแล้วไงตะกี้
ไม่ใช่ตรงนี้จิ นะหนูยังไม่ได้เล่นทะเลเลยนะ ฮะมาม่าหนูยังไม่ได้เล่นทะเลเลย
อยากเล่นทะเลหรือว่าพี่มึงอยากเล่นกันแน่
หนูยังไม่ได้เล่นเลยนะมาม่า มาม่าที่ใจยังไม่เล่น
ใครทำอาหารหก
มาม่าทำ
<laughs> ใครคว่ำถาดอาหาร
มาม่า
หนูหรือเปล่า
ไม่ใช่ หนูไม่ได้ทำ
ชีต้าคว่ำถาดอาหารใช่ไหม
ไม่หนูไม่ได้ทำ
ชีต้าคว่ำถาดอาหารใช่ไหม
หนูไม่ได้ทำ
คว่ำถาดอาหารใช่ไหม
ไม่ ก็ได้
<laughs>